สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ หลังจากที่เราแพ็คของนะคะ ตามออเดอร์ที่ FC สั่งมานะคะ ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็แอดมินแอนนะคะ ก็พยายามรีบเคลียร์เนาะ เคลียร์ออเดอร์ออกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแอดมินแอนก็จะลางานยาวนะคะ อาจจะเขาจะเรียกว่าลาพักร้อนนะคะ ยาว ก็ป้าก็จะถือโอกาสแอดมินแอนลา <laughs> ก็อาจจะไปหาลูกชายเนาะนะคะ หลังจากที่บุญนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เย็นนี้ หลังจากที่กลับบ้านไปนานหลายวันนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้มาอัปเดตจุดต่างๆ ตามที่บอกเนาะนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางดงปอเทือง กลางดงปอเทืองนะคะ ทุกคน ล็อกนี้เนาะ พี่เสือบอกว่าปุ๊เป็นคนหว่าน ดูทำไมมันเป็นแบบนี้ และฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็นพี่เสือนะคะ จะเป็นพี่เสือ เป็นคนหว่านเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้าสานะคะ จะเป็นริมไปอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห เราจะเดินไปได้ไหมเนี่ย ดงปอเทือง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ก็ใกล้จะถึงวันงานฉลององค์ปู่แล้วนะคะ มันจะเติบโตทันไหมเนี่ย โอ้ ตรงนี้ขึ้นเต็ม ยังไงเนี่ย ตรงนี้ขึ้นสูงแล้วนะ อ่ะ เราก็เป็น เขาเรียกว่าประสบการณ์ หรือเขาเรียกว่าก็เรียนรู้ไปนะคะ โอ้ ตรงนี้เราก็จะมาช่วย สว ไม่ใช่ช่วยหรอก <laughs> ไปดูบุญเหลือบุญรอดกันนะคะทุกคน เราตั้งแต่มา 2-3 วัน 2-3 วันมานี้เนาะ ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าบุญเหลือบุญรอดเลย อ้วนผอมแค่ไหนนะคะ FC ยังไม่ได้เห็นในช่องปุ๊แม่น้องหมิวเลยนะคะ ก็ฝากดูช่วยติดตามและรับชมให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยอดก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า AI ก็น่าจะปิดการมองเห็นสักหน่อย เห็นคอมเมนต์มาบอกว่าต้องเปิดหาหน้าช่องนะคะ เพราะว่าไม่เห็นคลิปเด้ง ไม่เห็นคลิปเลยนะคะ ก็ถ้า FC ท่านใดเห็นคลิปนี้เนาะ ก็ฝากนะคะ กดเข้าหน้าช่องแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเวลาปุ๊อัปเดตนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปปุ๊ว่า โอ้ย วันนี้ไปไหนเนาะ วันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ ไปไหนกับป้าหรือเปล่า <laughs> วันนี้มีภารกิจด่วนอะไรไหม วันนี้ออเดอร์TP ปังไหมอะไรแบบนี้เนาะ คือวันนี้เด็กๆเปิดเทอมแล้ว ใครไปส่งเนาะ ใช่ปุ๊เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ก่อนเปิดเทอมหรือว่าเปิดเทอมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็กดกระดิ่งติดตามปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวไปเอามือเรือมารอด อยู่เมาะๆแม่ๆกันไปนะคะ วันนี้ก็สวว่าจะไปดูหมอลำ ปุ๊ก็คงจะไปกับครอบครัวนะคะ แฟนก็จะไปด้วย ก็คงจะไปเจอกับสวที่นู่น
ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
เราก็ กลางวันก็ทำงานเนาะ เย็นกลับไปก็ ครอบครัว
ดื่มน้ำก่อนลูก โอ้โหเมื่อกี้เขาแย่งกล้วยกันกินปุ๊เอ้ย
เหรอ
เออ
มาไม่ทันเลย
แม่นะมาไม่ทันลูกขมือจะกิน
ไหนไหนไหนกล้วยมาอีกแล้วกล้วยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยไม่เจอตั้งนาน อ้วนขึ้นจุมึมเลยนะนี่
มองแล้ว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 
ไหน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  นี่ได้กินกล้วย
บำรุงบำรุงบำรุง
โอ้ย
พัน ขอบคุณคุณยูโรนะ
อุ้ย สรุปว่าติดนับติดแล้วใช่ไหมนี่ ติดแล้วใช่ไหมแม่ดา นับตั้งแต่วันนั้นน่ะติดแล้วใช่ไหม
อยาก
อยากกินอีก
กินวันละ4-5 ลูกพอ
ยังไง
กินอีกไปเยอะไป
ไป
มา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 ไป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 
ไปเข้าคอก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 
ไป
คอกคอกเร็ว
ไปเร็วเข้าคอกแล้วเข้าคอกแล้ว ไปเร็วเอารอดไปเร็ว ไป
ไปไปโอ้เดินเองไม่ต้องดึงเชือกเลยเนาะ
ดึงแล้วไม่ต้องดึงแล้ว
โอ้รู้คอกรู้อะไรแล้ว
ไปไปเร็วเข้าคอกแล้ว
รู้คอกรู้อะไรแล้วไปไปไป
ไปแล้วไปไปไป
คอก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  พาวัวเข้าคอกหรือวัวพาเราไปคอก
วัวนะพาเดิน
<laughs> เราต้องเรียกให้ถูกนะ เออ เราต้องเรียกให้ถูกนะเนี่ย มันยังไงอยู่นะ
มันยังไง
โอ้โห อัปเดตอัปเดต ญาติรูสรีก่อน โอ้โห หญ้าลูซี่ เป็นประมาณนี้ นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปชม ขอบุป่าฝ่าดงไปหน่อยนะ ขอบุไปหน่อยได้ไหม โอ้โห บุป่าไปเลยแล้วกัน
เรียบร้อย
เข้าคอกแล้ว อันนี้ผักบ่นี่
พัก
ผู้ใดเอามาหว่านไว้นี่
มีไปไหนนี่ก็มีไอ้ผู้หูเห่านี่แหละ
โอ้หว่านสกีงัวเลย
แบบนี้แหละปุ๋ยสดสด
ป๊า
ปุ๋ยของแท
ด้ สุดอึ้ง
เก็บกินได้เลยถึงกับตะลึง
สุดอึ้ง
เมื่อเจอผัก
หนูไม่อยู่20 วันทุกคนแม่ดาทำอะไรที่หน้าคอกวัว โอ้ อึ้งว่ามีผักอยู่หน้าคอกวัวสุดยอด
นี่
โอ้ย ค่อยไม่ได้ถือกระต้ากระเต้มาเด้อไม่มีไฟเด้อ ตั้งแต่มาจากบ้านนี้ยังไม่มีไฟเลย
หมดไฟเลยบอก
หมดไฟแล้ว โอ้โห แม่ดาก็จะก่อไฟเหมือนเดิม
ไฟให้มันก่อนว่ามันร้อน
โอ้โห ข้าวเราเหลืองแล้วนี่นะ
เกลือแล้วกินเกลือแล้ว
มันลายอูหูเลยนะเนี่ยเราไม่ได้มานานเนี่ย
เกลือกินแล้ว
ไม่ได้มานานทุกคนเราไปอูหูก่อน
อีก เอากินเกลืออีกกินเกลืออีกแล้ว แม่บ่เหลือกินเกลืออีก
ข้าวเราเหลืองแล้ว ข้าวเราท้องแล้วข้าวท้อง
นี่จะกลับบ้านอีกแล้วถ้ากลับบ้านไม่ข้าวกลับมาไม่ข้าวเกี่ยวหมด
โอ้โห ไปบ้านกลับมา ไม่อยากจะเชื่อ ข้าวเหลืองแล้ว
มาเชื่อแม่ยาก่อนนะ
มามาใช่มา
ลองดังสิ ถ้าจะไปหาฟืนก่อน
มานี่
ดังไฟ ผู้เป็นคนมีถ่าน ผู้เป็นคนมีไฟ เดี๋ยวนะลูก ใจเย็นใจเย็น แม่ก็รู้ว่า เพราะว่ามันอันนั้นว่า ใส่ โอ้กินแล้วเกลือสีขาว
เรียบร้อย ติดแน่นอน โกยปุ๋ยออกมา ไฟก็ติดแล้ว โชติช่วงชัชวาลแล้วจ้า เอาไม่ด่าของเจ้าขึ้นได้2 นาที
เฮ้ยจะได้ของเขายังไงไปส่ง
บ่แล้วคือแต่งมาตั้งแต่พุ่น
มันอันนั้นมัน มันเกาะมันอะไร ไปอัน
นี่นะคะ
หมด
เราก็เอาเรือบุญรอดเข้าคอกแล้วก่อไฟเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกับทุ่งข้าวของเรา
ตอนนี้เรามืดเลยไม่ได้เกี่ยวหญ้า
ที่กำลังจะเหลือง สวัสดีค่ะ